โรจน์พาแคทมาร้านนี้ทำไมเหรอคะ อร่อยเหรอ
อาหารอร่อยเนี่ยไม่เท่ากับเด็กเสิร์ฟบริการประทับใจหรอกนะครับ
รับอะไรดีครับ
เฮ้ย นาย
เออ คือ ผมมาทำงานพิเศษที่ร้านนี้นะครับ
แต่งตัวแบบเนี้ยไม่บอกก็รู้แล้ว
รับอะไรดีครับ
แคทอยากทานอะไรสั่งได้เลยนะครับ
เอาเป็นสลัดเบคอน
ไม่ใส่กะหล่ำปี แคทไม่ชอบ
แล้วก็เอาสปาเกตตี้หอยลาย
ไม่ใส่พริกไทย แคทไม่ทานเผ็ด ไม่ใส่กระเทียม ไม่ใส่ผักชี ส่วนของฉันอยากได้สปาเกตตี้ผัดขี้เมา ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันอยากได้หอยลายอบกระเทียม เปลี่ยนเป็นมักกะโรนีกุ้ง
รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
แคทจะทานอะไรเพิ่มหรือเปล่าครับจะได้ให้เด็กเสิร์ฟเนี่ยมาเสิร์ฟให้เราไวๆ
แคทไม่เอาแล้วดีกว่าค่ะ เอาแค่นี้ละค่ะ
เดี๋ยวฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันอยากได้พาสต้าคาโบนาร่า ไม่ใส่เห็ด ไม่ใส่หอมใหญ่ แล้วก็ไม่ใส่
เออ โรจน์คะ พอเถอะค่ะ
เอาแค่นี้ก็แล้วกัน รีบๆเสิร์ฟล่ะแคทของฉันเนี่ยหิวแล้ว
รอสักครู่นะครับ เอ๊ะ ใบไหนที่เอานะ โอ้ย เฮ้ย